ักทายสัาดิเบิร์ทุกคนเดิมมือน,นี้ทรงไก่สอนสาวลาวเมื่องคำเกิดจะมาอัปเดตเส้นทางอยู่เมืองปากกะดิ่งเนาะตัวที่เฮาเคยอัปเดตไปคลิปก่อนที่ว่ามีคนเบื่อค่อนข้างหลายเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะมาอัปเดตเรื่องเส้นทางตอนที่ว่าน้ำท่วมในเมื่อก่อนนะเนาะมาเป็นจังได้ต้นไม้ต้นตอกหรือว่าพืชพันธุ์การผลิตของปัะชาชนเป็นต้นขา้าวต้นมันต้น วิวเส้นทางหรือว่าสภาพเส้นทางพอไปพอมาบอ่าคลิปนี้เราจะมาอัปเดตทุกคนเบื้องเนาะก็คือสภาพเส้นทางกับบ่อนอยากบ่อนง่ายปนกันไปแบบนี้เนาะสหนับวิวย้ำผลนี่ก็จะงามแหงสังเกตเบิ้งเฮือนซานบ้านซองที่ว่าเคยถึงน้ำท่วมในเมื่อก่อนก็บ่งท่วมแล้วเนาะ อันนี้เฮาก็จะอัดคลิปไปไเรื่อยๆเนาะคือจุดขัวในตะกี้ก็จะน้าท่วมขังเฮือนอยู่โซนลุ่มแถวน้เห็นก็เป็นน้าท่วมเนาะอ่าโดยเฉพาะเปนเฮือนอยู่เบื้องขัวม,มือที่เฮาแนมเห็นนี้เนาะตคลิปที่สาวกระสอนอัดงวดก่อนท่วมหลายเนาะแต่ว่างวนนี้กระน้าลงปกติแล้วอ่าบนที่เขาเห็นนี่คือหนองเด้อบบเมนนะน้ำท่วมน้ําขังนะ สำหรับเส้นทางจุดนี้เขาก็จะแน้เห็นมันต้นี่เบื้องขวามือที่ว่าชึกเสียห,ยหายหรือว่าเน่าตายไปเนาะ,ะสำหรับเส้นทางจุดนี้ที่ว่าเสากรส่อนอัปเดตตอนช่วงน้ําท่วมก็คือแบบพแหงพังแหงแต่ว่าหลังจากที่น้ําท่วมแล้วก็สภาพกันยังเพละ่ะเติอวิ่การสัญจรก็มีความยุ่งยากคือเก่าแต่พอหลุดพอนมาหน่อยนึงก็คือไข่ก้อนเก่าหน่อยนึงสำหรับวิวเนาะหลังจากที่ว่า น้ำท่วมซาวท่วมแล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบเอองามเว้ยวิวงามนะมีหนองสะแล้วก็มีต้นไม้ตัดกับอ่าผาหินปูนที่ว่ามีน้ำหมอกขาวๆอยู่เนาะจุดนี้เป็นจุดหลักเลยสำหรับการ อัปเดตเส้นทางก็คือช่วงนี้จะเป็นทางที่ว่ายังว่าให้ปู่อยากสําเร็จเส้นทางกันอยากมีแต่ขุมมีแต่บ่อบประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่ว่าอยากมาเที่ยวมาชมประเทศเราก็สามารถได้ไดเร้่อช่วงนี้เพราะว่าธรรมชาสตรนี่ก็จะงามแห่งเนาะช่วงนี้ธรรมชาสติงามแต่ว่าแลมาด้วยเส้นทางที่ว่าเป็นขุมเป็นบ่อแบบนี้ อันที่เ่านะ้เห็นสองข้างเนาะตอนที่สาวกสอนอัพเดตวดก่อนก็คือน้ําท่วมมืดเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือน้ําลดน้ําลงแล้วเนาะถือว่ากลับมาสู่อ่าสภาพปกติถือว่าโบนยาปันใดส่วนเส้นทางนะีก็คือเห็นเลยนะพี่น้องยส่วนโซนนี้ของเมืองปากดิ่งเดอ้อนี่ท้นทางก็จะมีความยุ่งยากเติบนึงเนาะอ่า,อาเห็นเขาจอรถสงสัยจะเมารถ แต่บรรยากาศแต่ว,ว่าวิวข้างทางยามผลนี่ก็คืองามโบเพยงามอื่นเราสามารถมาเที่ยวมาชมมาเบิง่งบรรยากาศงามๆอยู่ประเทศลาวได้เนาะผู้ดใดที่ว่าเป็นสายลุยนแนะนําเลยสําหรับจุดนี้เป็นจุดแดนมาร์กของเส้นทางที่ว่าเพสุดพังสุดถือว่าที่สุดของเส้นทางมันจุดขวานี่คือบ่อนที่ว่ายากที่สุดนะเป็นดุมเป็นบอ่อนี่มันสุดเลย คำว่าพูดได้มักซิ่งมาเคี้รถจักแบบสายขี้รถบิปากอะไรอย่างมบนเมนียเนเริญเด้อเริญเดอมาเทียวประเทศลาวได้เนาะสําหรับเส้นทางจุดนี้นมันเหมาะขนาดเลยเพราะมันเป็นคุมเป็นบอ่อแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยกับกันไปกันมาก็ค่อยไปเข้ามาเด้วทุกคน นี่หลังจากที่น้ำลดแล้วทงนาก็เขียวงามนะก็พบมีต้นเข้าต้นนาต้นใดที่ว่าเสียหายหรือว่าตายไปตามกะระแสน้ําที่ว่าสะกะสอรเอาลงในงวดก่อนเลยอ่ะไมนไ้เข้ามาเบื้องบรรยากาศวิวข้างทางแนละ้วเนาะหลังจากที่เห็นทางเป็นดุมเป็นบอ่อแล้วมาเบื้องวิวกำงงามจะบาดให้มันซื่นใจ ให้ทุกคนอยากมาเที่ยวลาวสมประเทศลาวเนาะประเทศลาวก็มีข้อดีข้อเสียเนาะถึงเส้นทางกขคิลายเส้นทางจะยุง่งจะยากแต่ว่าวิวกะงามแบบนี้แหละคือเห็นนี่แหละวันนี้เฮาก็จะพาไปเบื้องเส้นทางบ่อนที่ว่ามันดีมันงามก็มีเด้อนอกจากวิวงามๆแล้วก็น,ะนี่คือทังนี้แต่ก่อนมันกระท่วมนะ้วเดี๋ยวนี้น้ําลดน้ําลงแล้วโอ้เส้นทางบ่ลึกคักเนาะตอนนี้เรากําลังเข้าโซนของบ้านน้าเดือนังจากบิด อจุดนี้ไปแล้วเฮาก็จะเห็นทางงามจะไปทางงามเราเห็นบ่ทางหน้า,ม,า,งงาม,มีแต่ทางงามเด้อฮันบ่แม่นมีแต่ทางขี้ลายได้ทางงามก็ยังมีอยู่เด้อเพิ่นเห็ดยมบ่ทันแล้วเนะมันเป็นคาดวัดคัดตอนนะะอ่านี่เป็นบ้านน้ำเดือดเด้อที่เฮาอัดคลิปงดก่อนนะมันโซนนี้เบื้องขวามือนี่ก็จะเป็นน้ำท่วมขังเนาะงานประโซนแถวเขตยุตตามยุดดบตัวนี้ก็ท่วม แต่ตอนนี้น้ำลดน้ำลงแล้วเนาะอ๋อมันด้หฮามาเบิ้งเส้นทางงามๆนํำกันเด้อสุดจ้าเด้อเส้นทางงามๆก็มีนะสปปลาวก็มีบ่อนงามบ่อนขี้ร้ายปนเปก,กันไปเนาะสามารถมาเที่ยวได้เด้อบ่อนไหบมันยากก็ถือว่าได้ประสบการณ์นะอดทนไปนํำกันบ่อนง,งามๆบิวง,งามๆบิวสวยๆแบบนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้ออ่าบรรยากาศยามพลก็คือเห็นเลนะเนาะมันจะเป็นเออท้องพาเมืดอึ้บขึ้มเนี่ยันนว่าเพื่อสิมาท่องเที่ยวยามพลก็อย่าลืม ติดตามเบิง่งดินพาอากาศนะคะไปเสิร์ชในอ่า g o o g l e ได้ช่วงใดที่ว่วเหมาะกับการท่องเที่ยวกะสามารถมาเที่ยวชมได้เนาอเอาสิพาไปชมบรรยากาศเอาหลังจากนี้เฮาก็จะพาไปอัปเดตอีกจุดหนึ่งถือว่าเป็นจุดสําคัญเนาะนั่นก็คือจุดนี้นะแม่นเป็นจุดที่ว่าอยู่กับแคมน้ํากระดิ่งเลย ตรนี้จะเป็นแคมน้ำหรือว่าใกล้ซิดกับน้ำกระดิ่งกันเองเนาะโซนนี้เดี๋ยวเขาไปเบื้องน้ำกันว่าระดับน้ำมันจะขึ้นหรือลงสํหรับเนาะเห็นบอล่วงนี้น้ำก็คือว่าเต็มฟังเลยเนาะเดี๋ยวเขาไปอัปเดตจุดสําคัญเลยก็คือนี่ขัวปากกระดิ่งเำาอาเบื้องว่าน้ำอยู่ขัวปากกระดิ่งนี่ขึ้นสูงกันไหยอันนี้เป็นขัวน้ำกระดิ่งเด้อที่เราเห็นคือน้ำของกับน้ำกระดิ่งนะโซนนี้เป็นน้ำของ ส่วนอีกโซนนี้เป็นน้ำกระดิ่งเ้อส่วนน้ำกระดิ่งกับน้ำลองเลยก็คือน้ำของนิยคือมาเต็มพังเลยเนาะน้ำของกับน้ำกระดิ่งนี่เพียงกันปั๊บเลยน้ำกระดิ่งกับสิสูงแบบนี้เลยอ้างหลังจากจุดนี้เราจะ,จะพาไปเบื้องทางอีกจุดหนึ่งแนละ้วก็คือเมืองปากกระดิ่งไปหาเมืองปากซันก็จะเป็นทางที่ว่ามีความยุ่งยากสำหรับทางเวียนให้ทุกคนอ่าสังเกตเบื้องหัวมือไกธนาคารพัฒนาลาวไปน้อยนึง อันนี้คือทางเวนเนาะเป็นทางเวนที่ว่ากายจะขัวปกระดิ่งไปอีกน้อยนึงเป็นทางแวรนยางก็จะมีทางเดือยมาทางนี้เบื้องขวามือเนาะทุกคนสามารถมาทางนี้หรือว่าเป็นทางเวนได้เนาะสําหรับทางนี้ก็จะเป็นทางที่ว่าบุมีรถเที่ยวหลายเป็นทางน้อยแต่ว่าทางก็งามบบมีขุมบุมีบ่อผ่านได้เนาะสาหรับบ่อนที่ว่ามันขี้ลายก็คือขี้ลายอีดีประมาณ2กิโลเมตรก็เป็นทางดินแดงเลยเนาะหลังจากบิดประมาณ2กิโลเมตรนะคะก็จะได้เห็น บรรยากาศที่ว่างามธรรมชาติงามเป็นธงนาเป็นเมฆโซนนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าบ้านแก่บ้านตังเดิมที่ว่ามีแต่ปฐมประธานบูฮานเนาะทางาพื้นที่ทําการผลิตหรือว่าให้นาตะก,ก้าเขาก็จะมีความาสวยงามหรือว่าหลายนะคำพูดใดบุญอยากไปทางเลกที่13สามารถแบะหรือว่าเลี้ยวมาทางเส้นนี้ได้เนาะเพื่อประสบการณ์ในการขับขี่หรือว่า บรรยากาศในการขับขี่วิวในการขับขี่ก็จะบกคือเก่า mm hmm. เห็นสถานที่ใหม่เป็นมุมมองใหม่เป็นสิ่งที่ว่าแปลกตาเป็นสิ่งที่ว่าอ่างามจะได้เห็นเฮือนซานบ้านซ่องหลายห้อแปรหลายๆจุดหลาย,ลาย,ลาย,ลายมองในประเทศลาวอีกสําหรับสาวไกศสอนเนาะขอแนะนําทางนี้เลยเพราะว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางเวียนที่ว่าอ่าเราจะเข้าจากโซนขัวปากกระดิ่งแล้วเาจะไปออกอยู่อ่าใกล้กับ ตัวเมืองปักซันเป็นเส้นทางที่ว่ามีความสวยงามแล้วก็วิวข้างทางได้งามเส้นทางกับบริเพณหลายเนาะสนาับ,บินที่เพรก็คือสากสรนเบ้าเราจะมีทางแดงที่ว่าประมาณ2กิโลเมตรเนาะจะได้วิวหรือว่าบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งคือธรรมชาติทางนี้ก็จะเป็นธรรมชาติที่ว่างามวิวที่ว่างามสามารถมาเที่ยวมาชมได้เนะาะสำหรับนักท่องเที่ยวไทยที่ว่า,ามาเที่ยวเมืองประเทศลาวมาชมประเทศลาว จุดนี้โซนนี้อย่าลืมมาแวะชมเดอ้อทุกคนอาจจะเป็นการที่ลดกายมาอัดคลิปอัดบรรยากาศอัดวิวแวบงามๆให้ทุกคนได้เบื่อกระดายเนาะเห็นว่าท่วงนาแถวนี้จะเป็นทุ่งนาเก่าแก่นั่งดิมเป็นบ้านเก่าบ้านแก วิวงามมีบัตบาอาหารให้ทุกคนได้กลับไปบูซานําเดอ้อเป็นไผมาครั้งนี้ก็มาลับไปบูซาได้เนาะ,ะสาหรับิี่ฮาก็บ่มีอออย่างหลายเรามาอัปเดตเส้นทางหรือก็มาบอกเส้นทางเวียนที่ว่าให้ทุกคนมาลองขับขี่เบิ่งเราสําหรับทางเส้นนี้บรรยากาศก็จะงามแหงนะทงนาอยู่สองามแบบนี้เลยอ๋อเดี๋ยวท้ายสุดสุดทายเนาจะอัปให้เบิ่งสําหรับ เส้นทางที่ว่าเป็นทางดินแหลงโมเมนทางดับแบบนี้เนาะให้ทุกคนได้เบรงเพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจว่าสิมาทางนี้บอรหรือว่าบูมาดีเนาะเอาไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะลงภาพให้เบิ่แลนะ้วโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเมยคลิปหน้าสักกสอนจะมาอัปเดตมาพาไปใส่จังไดขอให้ติดตามรับชมกันเ,เด้อขอบใจที่เข้ามาเบ่องอันนี้ก็จะเป็นสภาพเส้นทางตัวทางแดงที่ว่าชาวไปโซนวัาอยู่กลางคลิปเนาะ สภาพก็เป็นอันนี้ฮับได้บบเนาะทุกคนสิฮับได้บ่คนว่าฮับได้หรือว่าจังใดก็สามารถมาทดลองขับขี่อยู่เ,เส้นทางนี้เนเดอ